Come with me, come with me มาฟังเรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟังจากดินแดนปากนังจนถึงหลังเมืองคอนมรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อน ดินแดนเมืองคอนมีลำฟ้อนดาควานสำเนียงไม่ซอกิริยาแต่เรื่องวาจาซอสกุลถ้าได้ยินสำเนียงใต้รับรอง
เราถึงวัดโมกขลานแล้วครับ ไปกันต่อ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดโมคคลานนะคะ ชุมชนโมคคลานเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่โบราณเมื่อประมาณกว่า 5,000 ปีมาแล้ว มีลักษณะการตั้งถิ่นฐานพิจารณาได้จากสภาพภูมิศาสตร์ คือตั้งถิ่นฐานไปตามแนวยาวของสันทรายเก่า และมีเทือกเขานครศรีธรรมราชซึ่งวางตัวอยู่ในแนวด้านทิศเหนือและใต้ขนานไปกับสันทราย เทือกเขานี้เป็นที่เกิดลำน้ำไหลผ่านสันทรายบริเวณชุมชนโมคคลานสองสายได้แก่คลองชุมเข็งและคลองชุมแมง บทกลอนมุขปาฐบทหนึ่งที่อยู่ในใจของชาวโมคคลานมีอยู่ว่า
ตั้งดินตั้งฟ้าตั้งหญ้าเขตมอนโมกลานตั้งกอนเมืองคอนตั้งหลังข้างหน้าพระยังข้างหลังพระภูมิ ต้นสีมหาโพธิ์หน้าโบสถ์หกวิหารเจ็ดทวารแปดเจดีย์
ตั้งดินตั้งฟ้านะคะ หมายถึงการตั้งเมืองสมัยก่อน ตั้งหญ้าเข็ดมอน พื้นที่เดิมของโมคคลานเต็มไปด้วยหญ้าเข็ดมอน สมัยก่อนเชื่อว่าเป็นหญ้าศักดิ์สิทธิ์ ไม่เดินข้ามกัน ความทรงจำในลักษณะที่มีต้นกำเนิดมาพร้อมดินฟ้า และทำให้หญ้าเข็ดมอน มีอีกสถานะคือเป็นหญ้าดึกดำบรรพ์ ปัจจุบันไม่ค่อยมีแล้ว และมีการนำหญ้าเข็ดมอนมาทำยาแก้ปวดเมื่อยคำว่าเข็ดภาษาใต้แปลว่าปวดเมื่อย โมคคลานตั้งก่อน คือพื้นที่โบราณสถานโมคคลาน สร้างมาประมาณ 5,000 ปีมาแล้ว เมืองคอนตั้งหลังคือเมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองหลังจากโบราณสถานโมคคลาน ข้างหน้าพยังคือมีองค์พระ หลังจากมีการสำรวจพื้นที่โมคคลานที่พบพระสามองค์ปัจจุบันยังอยู่ในวัดโมคคลาน ยังภาษาใต้แปลว่ามีค่ะ
ข้างหลังพระภูมิมีพระองค์ ต้นสีพระมหาโพธิ์คือเคยมีต้นโพธิ์ปัจจุบันไม่มีแล้วเจ็ดโบสถ์แปดวิหารคือลำดับที่เจ็ดที่แปดคือโบสถ์วิหารที่เคยมีที่โบราณสถานโมคคลานเก้าทวาร10เจดีย์คือมีทวารมีเจดีย์ตามโบราณสถานหมายเลข4เคยเป็นเจดีย์
จากหลักฐานที่พบนั้นสันนิษฐานว่าพื้นที่ในบริเวณนี้ในสมัยแรกคงเป็นเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ลัทธิไศวนิกาย เมื่ออายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 ต่อมาเมื่อศาสนาพราหมณ์เสื่อมลง พื้นที่แห่งนี้จึงถูกทิ้งร้างไประยะหนึ่ง จนกระทั่งสมัยกรุงศรีอยุธยา จึงมีกลุ่มชนใหม่ที่นับถือพระพุทธศาสนาเข้ามาตั้งถิ่นฐานและได้สร้างพุทธศาสนาขึ้นแทนในพื้นที่เดิม กำหนดอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 23
เป็นยังไงบ้างครับ
มาในวัดก็ วัดเนียน เริ่มในพื้นที่นะครับเป็นของศาสนาพราหมณ์ เริ่มในพื้นที่เป็นของพราหมณ์ ในยุคนั้น ก็ประมาณสัก ก่อนพุทธศักราชยังไง กี่พันปีแล้วนะพอเองนะ แล้วก็ศาสนาพราหมณ์มันเสื่อมลงไปก็สถานที่แห่งนี้ก็ เป็นโบราณสถานเป็นเกี่ยวกับที่ตั้งเจดีย์ของศาสนาพราหมณ์ เมื่อพราหมณ์ ศาสนาพราหมณ์มันเสื่อมไป ขุดข้าวนี่ก็มีพระเข้ามาอยู่ที่นี่เริ่มในพื้นที่ยังไม่เป็นวัด มีพระเข้ามาอยู่ตั้งแต่พ.ศ. 1111 1114 ตัว ในนั้นก็เริ่มมีพระเข้ามา มีพระเข้ามาก็เข้ามาแบบธุดงค์มาอยู่แบบ 7 วัน 7 วัน 1 เดือน 3 เดือน ปี แล้วแต่ไม่รู้ ตั้งแต่สมัยนั้น ว่าไม่ได้มาเป็นวัดนั้นก็สมัยช่วงรัชกาลที่ประมาณ 1 2 แล้วก็วัดก็มาร้างอีกที แล้วก็สมัยรัชกาลที่ 3 ที่ 4 แล้วก็เริ่มกลับมาเป็นวัดอีกทีก็สมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็มีเจ้าอาวาสมีพระอยู่มาเลยตั้งแต่นู้น แค่นี้
นะคะเป็นโบราณสถานหมายเลข 1 ค่ะ เป็นอาคารก่ออิฐ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 7 คูณ 12 เมตร สันนิษฐานว่าเป็นวิหารสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปค่ะ เป็นโบราณหมายเลข 2 ค่ะ เป็นอาคารก่ออิฐสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 10 คูณ 10 เมตร สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ค่ะ
นะคะเป็นโบราณสถานหมายเลขที่ 3 ค่ะ เป็นอาคารก่ออิฐสอดินอยู่ในสภาพชำรุดมาก สันนิษฐานว่าอาคารแห่งนี้มีลักษณะเป็นเทวาลัยหรือวิหารสามหลัง ตั้งอยู่ติดกัน โดยอาจเป็นฐานสถานในศาสนาพราหมณ์รุ่นแรกที่ก่อสร้างขึ้นในบริเวณนี้
นี่คือโบราณสถานหมายเลข 4 นะคะ มีขนาด 6 คูณ 6 เมตรค่ะ สันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งศิวลึงค์ค่ะ ปัจจุบันศิวลึงค์ได้นำออกไปแล้วค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่กำแพงแก้วด้านทิศเหนือนะคะ กำแพงแก้วด้านทิศเหนือมีขนาด 40 ค่ะ ก่อล้อมโบราณสถานหมายเลข 1 2 3 และ 4 อยู่ข้างในมีประตูทางเข้าเป็นขั้นบันไดทางทิศเหนือและทิศใต้ตรงกับโบราณสถานหมายเลข 1 ภายในเป็นลานปูนอิฐความหนา 1 แผ่นอิฐค่ะ กำแพงทั้งสองส่วนก่อสร้างขึ้นพร้อมกับวิหารและเจดีย์กำแพงแก้วด้านทิศเหนือค่ะ และตรงนี้ก็คือกำแพงแก้วด้านทิศใต้นะคะ มีความกว้างขนาด 60 คูณ 82 ค่ะ ที่อยู่ติดกับโบราณสถานหมายเลข 7 ค่ะ
ตอนนี้เรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟัง มีแต่เพียงแค่ความหลังกับของที่ขลังแต่ก่อน ข้าวของ
นะคะ เป็นโยนิโทนะและศิวลึงค์ โดยค้นพบโยนิโทนะในซากของเทวสถานหลายชิ้น แต่ก็อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์นัก ส่วนศิวลึงค์ที่พบในเทวสถานก็มีหลายชิ้น เช่น ปัจจุบันไม่ได้หายไป พระภิกษุรูปหนึ่งในวัดได้เคลื่อนย้ายออกไปนอกวัดโมคคัลลานค่ะ
ตอนนี้เราได้มาถึงโบราณสถานหมายเลข 7 นะครับ
คือกุฏิในเขตสังฆาวาส
นี่คือโบราณสถานหินตั้ง มีระยะห่างเท่ากันครับผม
ตอนนี้เรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟัง มีแต่เพียงแค่ความหลังกับของที่ขลังแต่ก่อน ข้าวของมันแพงจนสิ้นแรงคนคอน วัฒนธรรมเสื่อมคลอน ประเพณีมันเสื่อมหาย ผู้คนทำบาปธรรมชาติหายไป นาที่ทำก็ทิ้งให้เหลือแต่รอยตีนควาย